นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมจะต้องมาแก้ไขปัญหาอีกนะครับ คันนี้ก็เป็นงานระบบไฟนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับก็เหมือนมีการจัดสภาพแล้วก็ ทำสีโครงมานะครับแล้วก็ประกอบใหม่นะครับแต่อะไรต่างๆนะครับมันยังไม่ลงตัวนะครับพูดง่ายๆว่ายังใช้งานไม่ได้เลยนะครับการทำรถเก่านี่มันต้องมีความละเอียดนะครับไม่ว่าจะเก่าจะใหม่ขนาดไหนทุกอย่างก็ต้องละเอียดนะครับถ้าเป็นงานซ่อมนะครับแต่ถ้าเป็นงานเปลี่ยนอะไหล่ก็ต้องอีกแบบหนึ่งแต่ยังไงก็ต้องมี ความละเอียดในการซ่อมในการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาจุดนั้นนะครับส่วนคันนี้นะครับเนี่ย สายไฟเก่าชุดเนี้ยที่ลูกค้าซื้อมาเป็นสายไฟสำเร็จนะครับ ก็ ไล่กันมาแล้ว ไม่ลงนะครับจบไม่ได้ก็ ส่งมาให้ผมผมก็จะต้อง จัดชุดใหม่ที่เป็นชุดของผมนะครับ ก็ นี่นะครับก็ไวริ่งขึ้นมาใหม่เลยนะครับพร้อมกับชุดแปลง ซี ดี ไอ คอย เค อาร์ นะครับนี่สายไฟของผมก็จะไล่ยันมัดข้าวต้มตัวล่างเลยนะครับนี่ทำปลั๊กต่อแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ไม่งั้น มันไม่จบนะครับงานระบบไฟเนี่ยถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยมันไม่จบนะครับขนาดอย่างเงี้ยบางทีก็ยังมีปัญหาเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่างคอยแสงนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ยพันมาพันขึ้นมาใหม่คอยสตาร์ทก็ใช้เป็นของ ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับคอยหูเทียนก็เป็นของ เค อาร์ Victor ตัวแรกนะครับเนี่ย ผมก็จะจำแบบนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาติดเครื่องนะครับ เพราะรถคันนี้ นะครับทำแล้วก็ ไม่จบนะครับ จอดไว้เป็นนานหลายเดือนนะครับถึงค่อยยกมาให้ผมแก้ไขมาอยู่กับผมนี่ก็ นานแล้วนะครับน่าจะมีเดือนหนึ่งแล้วนะครับกว่าจะถึงคิวแล้วก็ได้เวลาประกอบนะครับส่วนสายไฟก็ทำไว้นานแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ จะมาลอง ดูนะครับนี่ แล้วก็ มีปัญหาเรื่องพักเท้านี่อีกเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยพักเท้าเนี่ยมันรูดเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เครื่องตัวเนี้ยมันรูดนะครับ แต่ทางคนทำหรือเจ้าของหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ ทำการแก้ไขก่อนที่จะไปพ่นสีพาวเดอร์โค้ทนะครับทำให้เวลามาถึงผมแล้วเนี่ยมันแก้ไขยากเพราะว่าน็อตตัวนี้เขาเชื่อมติดกันมาเลยนะครับผมต้องแกะออกนะครับแล้วก็ จะ วางแผนคือผมจะฝังสลักเข้าไปตรงเนี้ยแล้วก็จะเจาะแล้วก็ใส่น็อตล็อกแล้วก็บีบไว้นะครับเนี่ยมันต้องมีการคิดวิเคราะห์แล้วก็แก้ปัญหานะครับไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะครับบางคนก็คิดว่า ง่ายๆนะครับอย่างจุดเนี้ยที่จริงแล้วนะถ้าแก้ปัญหาก่อนที่จะพ่นสีมันก็จบนะครับ แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องระบบคลัตช์อีกนะครับ เพราะว่าผมได้ลองกำ คลัตช์ดูแล้วเนี่ย ทีแรกเลยกำแล้วเนี่ยกลไกมันไม่ทำงานนะครับ กลไกตัวเนี้ยมันไม่ทำงานนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะดูนะ คราวนี้ผมได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผ้าคลัตช์ก็เปลี่ยนให้ใหม่ทำเหล็กยันคลัตช์ให้ใหม่ให้มันพอดีให้มันทำงานเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะลองใส่น้ำมันแล้วก็มาติดเครื่องดูกันนะครับ เดี๋ยวลองเช็คระบบไฟก่อนนะครับ อันนี้ยัง ต่อตรงอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูไฟนะครับว่า จะ ออก ไหมนะครับ ลองดูนะครับ เพราะว่าเราเช็คไฟก่อนดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ อ่า ไฟมานะครับ ไฟมา โอเค โอเค ใส่หัวเทียนนะครับ เดี๋ยวมาใส่ สายน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมันใส่ขวดนี้ก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับ ปัญหา ปัญหามันเยอะมากนะครับ มันไม่ใช่แค่ชุดนี้นะครับ ที่ผมต้องแก้ปัญหานะครับ ปัญหาเรื่อง ขาเกียร์นี่ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยขาเกียร์เนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆย้อนไปดู คลิปคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมทำไว้นะครับ ก็ปัญหาเกี่ยวกับขาเกียร์ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้โอเค ขาเกียร์มันแน่นแล้วนะครับ แล้วมันก็ปกติแล้ว แม้กระทั่งคันเกียร์เนี่ย ก็ ใช้งานไม่ได้ต้องแก้ใหม่นะครับ เพราะว่าหัวน็อตตัวเมียเขาร้อยไปข้างล่างนะครับ แล้วมันใส่น็อตจากข้างล่าง มันก็จะใส่แบบนี้ไม่ได้น็อตต้องขันจากด้านบนตรงนี้เท่านั้นนะครับ สังเกตดูนะครับเนี่ย อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ยพูดง่าย ๆว่ารถคันนี้ปัญหาจุกจิกเยอะมากนะครับกว่าที่จะ ทำให้มันจบได้นะครับ ถ้า เกิด ช่าง ใจไม่สู้หรือเจ้าของใจไม่สู้นี่ถอดก่อนนี่ผมพูดง่ายว่า รถคันนี้ก็ไม่จบนะครับ เพราะว่าเคยเห็นมาหลายคันแล้วนะครับ ที่เจอปัญหาอย่างนี้แล้ว ลูกค้าถอดใจก่อนก็ทำให้รถไม่จบนะครับ อย่างเงี้ยเราก็ ทำมาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องลุยต่อนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าอาการเครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวรอให้มันไหลลงไปก่อนนะครับวันนี้ ส่วนระบบไฟนะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าประกับพวกนี้ผมไล่สายไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแค่ น้ำมันน่าจะลง ครบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองติดดูกันนะครับเนี่ยมาลองติดดูกัน นะครับ เนี่ยยังไม่เรียบร้อยนะครับ หลายอย่างนะครับ ทั้งขาเบรกนะครับ ขาเบรกตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ที่จริงต้องอยู่ด้านล่างแต่เอาขึ้นมาไว้ข้างบนพูดง่ายๆว่าคันนี้หนึ่งคันนี้ปัญหาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวลองดู เปิดโช้คดู ติดติด เสียงเหมือนคอท่อตรงเนี้ยรั่วเลยนะครับเสียงเนี่ยคอท่อรั่วนะครับเดี๋ยวผมแก้ไขก่อนนะครับ คอท่อไอเสียนะครับที่เมื่อกี้เนี่ยตอนผมติดเครื่องฟังเสียงเหมือนคอมันรั่วนะครับก็ได้ทำการขันน็อตเข้าไปแล้วนะครับเหมือนน็อตมันคลายนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาติดเครื่องดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็โอเคนะครับฟังเสียงดูแล้วมัน ไม่รั่วนะครับแต่เดี๋ยวต้องจูนอากาศใหม่นะครับรู้สึกว่าเร่งมันไม่ออกเร่งแล้วไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมต้องลองจูนอากาศใหม่ก่อนนะครับ ผมก็ ลองจูนอากาศแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับรู้สึกว่าจะเร่งติดมือกว่าเดิมขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูนะครับ นี่ครับ ก็เสียงดีขึ้นนะครับก็ได้ระดับหนึ่งนะครับไว้เดี๋ยวค่อยแก้ไขกันไปทีละสเต็ปนะครับ คาร์บูเรเตอร์นะครับผมก็จูนสกรูอากาศเนี่ยจนได้ค่าระดับหนึ่งที่ผมลองดูอัตราเร่งแล้วนะครับถือว่าก็ใกล้เคียงนะครับน่าจะใช้งานได้นะครับที่เหลือก็ต้องออกไปลองขี่ดูนะครับแล้วเครื่องยนต์เนี่ยนะครับลูกค้าก็ทำมาแล้วนะครับให้ผมเดินแต่ระบบไฟอย่างเดียวแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรตามมาอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าแค่คันเกียร์ผ้าคลัตช์ชุดกลไกคลัตช์นี่ก็เจอไปหลายปัญหาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดไปลองขี่แล้วไม่รู้จะเจออะไรอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแค่เรื่องการปรับจูนเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเกิดปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นท่อสูตรมันจะปรับจูนไม่เหมือนท่อเดิมถ้าท่อเดิมเนี่ยมันจะจูนง่ายกว่าเพราะรถออกแบบมาให้สำหรับขี่ช้าๆมีรอบต้นรอบกลางรอบปลายได้นะครับแต่ท่อสูตรเนี่ย จะเน้นอาจจะเอากำลังที่รอบสูงๆอย่างเดียวใช้เพื่อการแข่งขันและก็เวลาบิดก็จะบิดหมดเลยนะครับหรือเกือบหมดนะครับแต่ถ้าขี่ใช้งานจริงๆจะบิดไปแบบนั้นไม่ได้นะครับก็เลยอาจจะยังสรุปไม่ได้นะครับว่าจะยังใช้งานได้ดีหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องลองขี่ดูก่อนนะครับว่าจะเกิดเรื่องราวหรือเกิดปัญหาอะไรอีกนะครับสำหรับคันนี้ก็หนึ่งคันนี้ก็พันเรื่องราวนะครับเยอะนะครับแต่ละวันก็เจอปัญหาเรื่อยๆกว่าจะจบแล้วก็ส่งงานได้นะครับก็ต้อง ทำใจกันนิดนึงระหว่างลูกค้ากับช่างนะครับถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใจไม่สู้ถอดไปก่อนก็งานไม่จบหรือ รถก็ไม่สามารถเป็นคันไปขี่ใช้งานได้สมกับใจปรารถนาที่ ลูกค้าอยากปั้นเอามาขี่ไว้ใช้งานนะครับก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะหยุดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าก็จะมาอัปเดตอะไรหรือมีข้อมูลอะไรดีๆก็จะมาลงให้อีกนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ